หนาคือกลมเนาะ
สบายดีพี่น้องวันนี้สิพาไปจุเตาเนาะพี่น้อง
ตาตา
อยู่เสียงนาน้อย เถียงนาน้อย
กลมดำดำจ้ะ
ตั้ง
อืมไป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 
กลับกล้องไม่เป็น ตายบริบริกิ
บรจุ
สบายดีพี่น้อง ไปจุเตานำกันเลยเนาะ
เบิ่งดูแม่เบิ่งดูแม่แม่เบิ่งนี่ เบิ่งดูแม่
ไปจุเตาได้ไหมนี่
แม่เบิ่งดูนี่
มือนั่นขวดเตาขวดถ่านมือนั่นมือนี่จุไผ่ได้ไหมนี่ โอ้ไก่
เบิ่งดูแม่ แม่เจ้ากูนะ
เทียงนาน้อย เขาบอกว่าบ่ให้แป๊บนุ่ม <laughs> สุดโตดป้านุ่มลง สบายดีพี่น้อง
ไปดีไปจื้อเตา
มื้อนี้ มื้อนี้
วันนี้ไปจื้อเตา
น้ำเผ็ดสิพาไปจุเตาพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเตานี่ ไอ้ต้าเด้ไอ้ดิวต้าเด้ไอ้ต้าสบายดี
บอก
โอ้ย สบายดีพี่น้อง ไปไปเบิ่งเตาเนาะพี่น้องก่อนสิไปเบิ่งเตากับสิพาเบิ่ง ตูบน้อยเทียงนาน้อย
หน่อยจังหน่อย
เทียงนาน้อย โอ้อันนี้ตุ้มกบพี่น้อง ตุ้มเพิ่นใส่กบ
แต่ได้ซื้อสิ่งตัวได้คำได้เผื่อเมื่ออนามัยมันอยู่บนนอนขึ้นนะ
เครื่องมือ
กูขอดินใส่ข้อเห็นเฮ็ดนี่ เพื่อสิเมียนเครื่องเองกูก็ได้ กูไม่ยากดอกมันก็ต้องได้งอกก็ได้
เทียงนาน้อยอย่าโขกเลยเนาะพี่น้อง ส้ม
โอ้งัวควาย
ซาวน้ำเผ็ด
ไปไป
งัวควายธรรมชาติงัวควายแบบหลาย
มีมีงัว งัวกะหลายหลาย <laughs> ธรรมชาติบ้านนา มีแบ่น้องแบ่โอ้ตะเวนกะพอดีก็ลงน้ำครับ
แม่
ธรรมชาติยามแรงพี่น้อง มีถ่านขายอยู่พี่น้อง เถียงนาหน่อย มีวัวมีควาย อ่าน้องน้องน้ำเพจกำลังสิเอาพื้นไปจูเตาพี่น้อง จูเตา มื้อนี้กระบอนเพิ่นจุไผ่เตาเนาะพี่น้อง น้องน้ำเพชรจุไผ่เตา เตาเฮากะสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ไผ่ น้องน้ำเพชรกำลัง เอาฟืนมาดังเตา เตาที่เอาเอามือนั่นนะพี่น้องเอาออกขวดออกมือนั่น ยังบ่ได้ไปขายแล้วพี่น้องจุตัวนี้ก่อน นะ
หาขายยางลินนะครับพี่น้อง
อ่ะพอแล้ว
ต้นฮักก็อบ ล้างมือ เขียด
เตา มีน้องปลา
ถ่ายเอาแต่ตานี่มันมีแต่มาลิ้นด้วย
มีน้องปลาพี่น้อง แล้วมีหมูมีหมาครบสุด งัวก็หลายหลาย ธรรมชาติบ้านนาถ่ายภาพยามมื้อแลงตอนแลง ตะเวน นะ ธรรมชาติพี่น้อง โอ๊ยอุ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 ๊ย ฮะ ตุ้ยตุ้ย ธรรมชาติ น้องปลาก็ใส่มองปลาไว้ได้ <laughs> มอง มองใส่ปลาพี่น้อง ในปลาอยู่บ่ไอ้ต้า อ๋อ ยังบ่ได้ปลาพี่น้องเอ้ย ใส่ในน้ำไว้ ไปเบิ่งงัว ไปใหญ่งัวก่อน ลงเถอะ ลงไว้ลงลง ลงเสือลงเสือ
อ่า นะ นะ
เก็บเก็บเนี่ยเป็ดเป็ด เป็ดเนี่ยเป็ดลิ้นน้ำ อืมอืม เบาเว้นกับเบาการ อยู่ให้อยู่หน้าธรรมชาติ อันนี้แม่น้ำสางเนาะ ใส่น้ำสางตัวนี้ อัดไว้ยันสัตว์ลง น้ำสางพี่น้อง อยู่บ้านนอกบ้านนาคุดน้ำสาง อัดงัวอัดสัตว์ ยันสัตว์ลง อัดไว้ก่อน ทิวทัศน์ธรรมชาติ อันนี้แม่นต่อเพืองแล้วตัดกกเขาแล้วแหละ เหลือแต่ต่อเพือง ต่อเพืองต่อฟาง วันนี้สิพาไอ้ดิวต้านี่ไปใหญ่งัวนะไอ้ดิวต้าไปใหญ่งัวบ่ <laughs> ไปใหญ่งัวใหญ่งัวเลย ยังบ่ได้ปล่อยงัว มีแต่ขุมจิหล่อตกขุมจิหล่อเด้อ อันนั้นก็คือสิแม่นสวนมันนะพี่น้อง แห้งง้ออยู่พุ่นง้ออยู่พุ่น อืม ผู้ถ่ายคลิปกับเป็นวัด ก่อนสิย้ายงัวสิพา พี่น้องไปเบิ่งสวนมันก่อนเนาะ งามอยู่บ้าสวนมันนี่ สวนมันกะสิหกแน่ มองนี่สิเป็นห้วย เอามาเบิ่งสวนมันทาริต้า ลอดหัวก่อน อุ๊บ โอ้ย สวนมัน สวนมันพี่น้อง ปลูกปีนี้บ่หลายปานใด คนกะอายกล้อง <laughs> พองามอยู่ แต่มันบ่หลายมัน
นั่งมาแม่นี่ น้อย
ขี้เหงื่อขี้ไม้ เอางัวไปกินน้ำ เออเออครับ มาได้เว้นเว้น ถือรัก อ่ามา มากันเลยไปกินน้ำเลย ไปยางยาง
หนึ่งช่างมันทนเลย
เอางวดอย่าปีนโอ้ย ก็เอาเพียงเนาะอันนี้ ไปกินน้ำไปกินน้ำไปไปไป ของของไปครับ ท้องอยู่ชื่อท้อง
โอ้ย
มาเพื่อผู้เจ้า อาจับด้วย จับเด้อ อ่ะอย่าไปทางใด ว้าย ตายแล้วย่านงัว เม็ดเม็ดเจ้าชิย่านเอาย่านงัว งัวมันก็ยืนแต่มัน แม่ไปดึงเอางัวตัวหนามันไปก่อนเลย แล้วล่ะจักไปของให้เพียง ของนั่นละกับ แกก็บ่ได้ เออตลกจังเลย ผู้เบาย่านงู ถือไปเอา ถือให้ไปเจ้า น้ำ นั่นก็คือน้ำหวยเนาะ เรากินน้ำ นี่เขียดนี่ครับ ใช่ไหม เขียดน้อย ไม่ได้มาขัวเขียด อีกตัวหนึ่งเดียว ต้องแรงต้องแรงเนี่ยน่ะน่ะงัวน้อย ไปจับดูเสือกงัวตัวนะครับ ไอ้เผา เอาไหมฮ่าฮ่าฮ่า อ่า ไปละไปละคนกระสิบ ตกน้ำงัว ไปใส่น้ามาเด้อมาเด้อ มาแมนทางจะไปทางนั้น เนี่ยเราสิไปหวยเขาแล้วมัน ทั้งหมูทั้งหมา อิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วมาเด้อ เหยียบเสีย มา แน่ ของเครือ อ้าวไปใช้อีก ไปไป กินน้ำแล้วแล้วก็ขึ้น ละเลยค่ะ โอ้ยกินอยู่นี่แหละเจ้าจะไปสีไร เป็นดึงเสื้ออีเถามาไหม ว่าไม่เถานะที่เมื่อหรือมั้ง